นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์สยองขวัญที่สิงโตฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ท่ามกลางไอแดดอันร้อนระอุของทุ่งหญ้าซาโว ประเทศเคนยา เสียงคำรามในยามค่ำคืนกลายเป็นฝันร้ายของคนงานก่อสร้างทางรถไฟ แต่นี่ไม่ใช่แค่สัตว์นักล่าธรรมดา มันคืออสูรกายแห่งความมืดสองสิงโตเพศผู้ที่ไร้แผงคอ ผิดแปลกจากสิงโตทั่วไป พวกมันไม่ได้ล่าควาย ไม่ได้ล่าวัวหรือกวาง แต่กลับล่ามนุษย์มีคนเป็นเหยื่อของพวกมันมากกว่า หนึ่งร้อย คน หลายคนถูกลากหายไปในความมืด โดยไม่มีวันได้กลับมา และที่น่าขนลุกที่สุดคือ พวกมันไม่ได้ล่าเพราะความหิว แต่เหมือนเลือกที่จะล่าเพื่อความพึงพอใจบางอย่าง บางคนเชื่อว่าสิงโตคู่นี้ถูกวิญญาณชั่วร้ายเข้าสิง ความหวาดกลัวแผ่ซ่านทั่วแคมป์คนงานจนรัฐบาลอังกฤษต้องส่ง พันตรีจอห์นแพตเตอร์สันพรานชื่อดังในสมัยนั้น เข้ามายุติฝันร้ายนี้ หลังจากการเฝ้าซุ่มติดตาม และวางกับดักอย่างยาวนาน สิงโตตัวแรกก็ถูกสังหารลงในคืนหนึ่งของเดือนธันวาคม และในอีกสามสัปดาห์ถัดมา เขาก็สามารถล้มสิงโตตัวที่สองได้สำเร็จ หลังจากสามารถฆ่าสิงโตทั้งสองตัวได้สำเร็จคนงานที่เป็นหนึ่งในนักคณะล่าสิงโต ก็ไปพบกับถ้ำที่คาดว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพวกมัน ภายในถ้ำพบโครงกระดูกของมนุษย์ที่พวกมันล่าได้ คาดการณ์ว่ามีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ศพ เวลาผ่านมามากกว่าร้อยปี ซากของสิงโตทั้งสอง ถูกสตาฟและจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ Field Museum of Natural History ในเมืองชิคาโก